สวัสดีครับพบกับสุขสรรณ์499 <laughs> วันนี้วันพระนะครับมีฝนตกปรอยๆนะครับ แต่เราก็ต้องไปครับเพราะว่าถึงเวลาถึงวันพระที่เราต้องไปทำบุญนะครับ ใครจะไปทำบุญกับผมก็ อนุโมทนาสาธุมาด้วยกันนะครับ ครับ ขันหมากเบงนี่พี่สาว ออกแบบใหม่นะครับ <laughs> แล้วแต่แกครับเวลาแกจินตนาการได้แกก็ทำไปครับ นี่ครับ แล้วก็ขนม ที่ อันนี้ของหลานสาวทำเองนะครับ แล้วก็ หน่อไม้นะครับ ที่เราไปหามานะครับ ก็ ผ่านไปครับมีหลายอันหลายอย่างนะครับเราหาอะไรมาได้แล้วก็ไปทำบุญ บ้างนะครับครับวันพระนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับให้กับ พ่อแม่ที่จากไป แล้วก็เจ้ากรรมนายเวร <laughs> และญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปนะครับ <laughs> ใครอยากทำบุญกับผมก็เชิญครับ ในบ้านครับ เราก็จะไป ทำบุญวันพระกันครับ มาครับใครจะไปด้วยก็ เชิญนะครับ ไม่ว่ากันครับ ใครชอบทำบุญก็ ไปทำบุญด้วยกัน นะครับ ใคร ไม่ชอบก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าเป็นวิถีใครวิถีมันนะครับวิถีการ เป็นอยู่ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เรา เป็นวิถีของชาวพุทธนะครับ ในการ ดำรงชีวิตนะครับอาจจะมี การล่าการอะไรกันบ้างแต่ก็เป็นสิ่งที่เราไปหาอยู่หากินนะครับ เราไม่ได้ ทำมาเพื่อทำร้ายอย่างเดียวนะครับแต่ว่าพอเวลาถึงวันพระเราก็ไปทำบุญให้เขานะครับซึ่งอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรานะครับ เราก็ ไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขานะครับ ในการ ทำบุญวันพระนะครับ นะครับ ใครจะมากับผมก็เชิญนะครับ
จ้า